สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะผมจะมาสอนเรื่องการ เก็บ bonus KuCoin นะครับซึ่งกระดานเทรด Exchange KuCoin เนี่ยเขาก็มีเหรียญของเขานะครับเป็นเหรียญ KCS เป็นเหรียญ KuCoin KuCoin Share ซึ่งถ้าเราซื้อ เหรียญ KuCoin Share เก็บไว้อะ แล้วถือไว้อะมันก็จะได้รับปันผลครับผม ก็ทำการล็อกอินเข้าสู่แอป KuCoin เนาะ มองไปที่มุมซ้ายมือด้านล่างตรงนี้ครับ หลังจากนั้นนะฮะกดไปที่คำว่าเพิ่มเติมตรงนี้ครับผม แล้วก็ มองหาคำว่า KCS ทับ Bonus นะฮะเดี๋ยวผมย้ำเส้นทางอีกรอบนึง เข้ามาที่หน้าหลักนะฮะหน้าเมนเข้าเข้าที่เมนูหลักมาที่ รูปบ้านตรงนี้ครับมุมซ้ายมือรูปบ้านแล้วกดไปที่คำว่าเพิ่มเติมตรงนี้นะครับอ่า หลังจากนั้นเนาะ เราก็เลื่อนหาคำว่า เอ่อ นี่ฮะเลื่อนหาคำว่า KCS Bonus ครับผมอ่าก็คือ KuCoin Bonus นั่นเอง KuCoin Bonus หรือ KCS Bonus เป็นเหรียญของกระดานเทรด KuCoin นะครับ กดเข้าไปเลยฮะ หลังจากนั้นฮะ อันเนี้ย มันจะเป็นเหรียญ KuCoin ที่เรามีนะครับอ่าที่เรามีคือกระดานเทรด KuCoin เนี่ยเขามีเหรียญของเขาคือเหรียญ KCS ซึ่ง ถ้าเราถือเหรียญเอาไว้อะ มันจะได้รับปันผลทุกวันอ่าถือเหรียญ KuCoin ได้รับปันผลเป็นเหรียญ KuCoin ทุกวัน ทีนี้ เหรียญอ่าเลื่อนลงมาให้สุดเนาะเลื่อนลงมาให้สุด เลื่อนลงมาให้สุดเลื่อนนะ แล้วก็มาอ่านไอ้ห้าข้อเนี้ย เอ่อ KuCoin มาจากไหนแล้วก็ทำยังไงถึงจะได้รับ bonus นี่ นี่ฮะ แค่คุณ แค่เพื่อนๆนะฮะมีเหรียญ KCS หรือ KuCoin ครับหกตัวครับ ถือไว้ในกระเป๋าหกตัวครับเพื่อนๆจะได้รับ bonus เป็น KuCoin ทุกวันครับผมอ่ะ แค่มีเหรียญ KuCoin ถือไว้ในกระเป๋าหกตัวครับผมอ่ะหกตัวแค่นั้นเองฮะตัวละ มันตกตัวละตอนนี้ไม่รู้ตอนนี้มันขึ้นไปเท่าไหร่ละน่าจะหกร้อยกว่าบาทต่อตัวมั้ง แค่มีเหรียญ KuCoin โบนัสคูเอ้ยแค่ซื้อเหรียญ KuCoin ไว้หกตัวครับผมแล้วถือไว้ในกระเป๋า ก็จะได้รับเหรียญ KuCoin ทุกวันครับนี่ครับแล้วพอครบยี่สิบสี่ชั่วโมงเราก็สามารถมากดรับตรงนี้ได้เลยครับผมมากดรับเหรียญ KuCoin ตรงนี้ได้เลยครับ เดี๋ยวผมกดให้ดู อ่าเรียบร้อยรับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มารับอีก แล้วมันก็จะสะสมสะสมเพิ่มไปเรื่อยเพิ่มไปเรื่อยตามอัตรา เรทอัตราดอกเบี้ย โอเคนี่ฮะ อย่าลืมนะฮะอันนี้ผมซื้อไว้ใน ไอกระเป๋าหลักอยู่เนี่ยฮะตรงสินทรัพย์เนี่ย ผมซื้อเก็บไว้อยู่มันอยู่ในบัญชีหลักยังไม่ซื้อเพิ่ม สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยว ตัดแต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับขอบคุณมากครับสำหรับการรับ bonus